พระบาทผู้ซึ่งสนองงาน ขอกล่าวโอดปฐมฤกษ์เบิกฤกษ์เบิกชัยในครานี้ ขอพระองค์ทรงโปรดมีพระเมตตา เปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดตบะ เปิดเดชะ เปิดทรัพย์สินสริคาร เปิดชื่อเสียงให้กับภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย ให้โด่งดังกังวานไกล เป็นที่รู้จักในหมู่ชนทั้งหลาย
ที่มาที่ไปเหรอ คือ ชีวิตผมทำให้คนหัวเราะมาเยอะแล้ว เรื่องนี้มันมีความท้าทายกับตัวผมว่า ผมอยากให้คนหัวเราะผมทั้งน้ำตา ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้มันมีครบรสเลย ทั้ง สนุกเฮฮาแล้วก็ดราม่าด้วย
ค่ะแล้วคุณอ้ำแบบมาคือโดนป้ายยายังไงคะเลยได้มา
<laughs>
ก็ บอกเป็นพี่เท่งด้วยนะคะ
โอ้โห
ก็อยากด้วย
ขอบคุณน้องครับผม
แล้วอยากด้วยแล้วจริงๆค่ะเพราะว่า เคยดูรายการพี่เท่งก็ชอบนะคะ แล้วก็อ่านบทตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ ยังไม่ทันอ่านแค่คร่าวๆคนเล่าให้ฟังก็รู้สึกว่า หรอ เหมือนเราเคยเดิมๆอ่านไปอ่านมาแล้วผลทำให้อ้ำหัวเราะได้อะค่ะ
เดิม
อ่ะ จ่อยนะคะมาเจอ
เป็นยังไงบ้าง
คือก็ตอนส่งบทมาตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆผมก็อย่างที่รู้กันอยู่ไม่ใช่ทาง
ตกใจเพราะอ่านไม่ออก
<laughs> อ่านไม่ออกด้วยคือแค่แปลกใจว่าทำไมถึงส่งมาให้ผมอ่าน แล้วก็จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยผมอยากเล่นหนังตลกเพราะว่าทุกคนก็รู้จักผมจากหนังดราม่าซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะก็เลยอยากลองดูแต่ว่าอ่านเสร็จนี่ก็คล้ายๆพี่อ้ำอะฮะก็ แบบฮาตลอด ทั้งทางเลยฮะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามัน คือมันอาจจะนานๆทีได้อ่านอะไรแล้วแบบรู้สึกตื่นเต้นไม่ได้ตื่นเต้นเพราะว่า เรื่องความตลกในบทนะฮะแต่ตื่นเต้นว่าแบบจะเล่นได้หรือเปล่า
ได้สบายเลย
สาธุขอ
แล้ว part ซึ้งมันอยู่ตรงไหนพี่ part น้ำตา part ซึ้ง
อ๋อผมว่าไปหาคำตอบ
ในหนัง
ในหนังดีกว่า นั่นมั่นใจมากเลยครับผมแล้วก็ มุกแต่ละมุกที่วางไว้เนี่ยเราไม่ใช่ว่าจัดมุกนี้ มาเล่นมุกแล้วก็ไปไม่ใช่ มุกที่เกิดขึ้นมันจะอยู่ในเนื้อเรื่องเส้นเรื่องหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้องอ้ำหรือเป็นอนันดาหรือผมเลยทุกอย่างมันจะไปด้วยกัน
อย่างเรื่องราวมันจะเป็นประมาณไหนคะเรื่องราว
พีเรียดอะไรอย่างเงี้ยไหม
พีเรียดครับผม
เกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
แนว พูดเลยไหม
หนูก็ไม่กล้า
เนอะ
พี่พี่เท่ง
พูดแล้วแต่พี่เลยค่ะ
เขาได้ปล่อยข่าวอะไรบ้างยังอะ
หนูว่าหนูไม่พูดอะไรเรื่องนี้นะรอให้พี่พูดคนเดียว
นะ
ไม่เขารู้ยังว่าทิดน้อยคือใคร
ประมาณไหนคร่าว
ทิดน้อยคือใคร
รอไปไหม
ที่น้อยคืออะไร
นะ นี่ไงทิดน้อย
อ๋อพี่เท่งยังไม่ได้บอกอะไรเลยเหรอ
ยังเลย
อ๋อโอเค
ทิดน้อย
เอาย่อๆเรื่องย่อ
ทิดน้อย2565
พี่น้อยเป็นคนคนหนึ่ง
เราจะบอกว่า
เป็นคนคนหนึ่งที่ มันมีปริยานกับตัวเองว่าจะถามผู้หญิงคนนี้ว่า ให้คุณเลือกว่า ระหว่างรักแท้กับรักแท้แท้คุณจะเลือกใคร
อ่า
อ่า
แท้กับแท้แท้
รักแท้รักแท้กับรักแท้แท้เนี่ย
คือ อ่า
คนคนนี้จะเลือกใคร
ต้องไปดูกันในโรง
ต้องมาดูในโรง
จะเรียกว่ารักสามเศร้าก็ได้นะฮะ
ไม่เศร้านะ
ไม่เศร้าอ้าว
รักสามหาเนี่ย
รักสามฮา
แต่ว่าดูเลือกยากนะคะ
เลือกยากไหม
เลือกยากเลยค่ะ
เลือกยากเนี่ยอ้ำบอกเลือกยากเลย
เลือกยากเลือกยากอ่า
เลือกไม่ถูกเลย
จริงๆมันจะฮาหรือว่ามันจะโรแมนติกหรือว่ามันจะดราม่า
มันจะองค์รวมคือ คุณ ผมว่าฮาทั้งเรื่องอ่ะ ฮาทั้งเรื่องและจะมีช็อตหนึ่งที่จะฮาทั้งน้ำตา
อืมอืม
แล้วถ้าเป็นคุณ ก็คืออ้ำมันแหละ จะถามตัวเองว่าจะเลือกใครระหว่างรักแท้กับรักแท้แท้
ๆพี่เท่งเล่นด้วย
เล่นด้วย
เป็นพระเอก
ใครเป็นพระเอกคะ
ใครเป็นไม่บอก
พระเอกดูหน้าดิ
เออ แหมถามไม่ได้แหม
<laughs>
แต่ว่าอ้ำแบบยอมในรอบ7 ปีเลยรู้สึกไงบ้างคะได้แบบมา วงการหนังอะไรเงี้ย
ก็ดีค่ะก็เริ่มรู้สึกอยากทำงานแล้วแล้วก็เป็น โอ๊ยไม่พูดต่อเดี๋ยวหลุดอะไรแล้วแต่พี่เต้ <laughs>
อะไรที่แบบใจอ่อนนะพี่อ้ำ
ก็พี่เท่งหนึ่งบท ด้วยค่ะ
ผมว่าส่งบทให้น้องอ่านนะ คือถ้าบทมันไม่ดีเนี่ยผมว่า ระดับน้องเขาคงจะไม่เล่นหรอก นี่บทมันอวยไงมันช่วยกันไงผมว่าทั้งน้องอ้ำทั้งอนันดาก็บอก
อืม
ตกลงปั๊บผมเฮ้ยโห
โล่งเลย
โล่งแล้วฟ้าเปิดแล้ว
เออ
ฟ้า
ทำไมต้องเป็นพี่อ้ำคะทำไมตอนนั้น
เพราะเขาเบอร์หนึ่งนี่ครับ
อ๋อ
แหม
คือเขียนบทมาเพื่อพี่อ้ำ
พอจดปั๊บหน้าอ้ำลอยมาเลยฮะแต่ยังไม่รู้นะจะได้ป่ะไม่รู้นะ
อ๋อ อะอย่างพี่อนันดาทำไมต้องเป็นพี่อนันดา
คือหนึ่งอนันดากับอ้ำอ่ะไม่เคยเล่นหนังด้วยกัน แล้วเขาก็คุยกันนะว่าเฮ้ยจะมีสักเรื่องจะต้องเจอกันแล้วมันประจบเหมาะมากเลยอ่ะประจบเหมาะมากกับเรื่องนี้อ่ะเขาก็รับเล่นน้องก็รับเล่นแล้วผมกับน้องๆสองคนก็ไม่เคยร่วมงานกันเคยแต่
ค่ะ
ชมผลงานซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้
พี่เท่งเขียนบทเองด้วยไหมคะ
เขียนบทเองครับ
ทั้งหมดเลย
ไม่เขียนนะพิมพ์ฮะ
สวัสดี
ครับผม
ค่ะก็น่าจะได้ดูกันตอนไหนคะประมาณว่าถ่ายทำอะไรยังไงบ้างเอ่ย
เราวางไว้น่าจะเป็นลอยกระทงนะครับ
โอ้ปลายปี
ลอยกระทง
เนี่ยนับอยู่เลย
นักแสดง
นี่ไง ตกใจเลย
อ่า
ลอยกระทงปีนี้เหรอ
ปีนี้เลยนะปีนี้เลย2565 เลย
เพราะมัน 65มันต้องออนในปีนี้
โอ้งั้นเรารีบเปิดกล้องเลยดีกว่าพี่
ต้องปีนี้ ใช่แล้วฮะ
ค่ะถ่ายทำเริ่มตอนไหนคะประมาณเดือนหน้าเดือน
พรุ่งนี้
น่าพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เลย วางคิวไว้แล้วฮะ
ค่ะฝากติดตามเลยค่ะเป็นผลงานของพี่เท่งเลยเป็นไง
ครับผมก็ฝากด้วยฮะทิดน้อย2565นะครับผมนะฮะก็เป็นภาพยนตร์ที่ว่า ผมมั่นใจนะครับ บทนี้อยู่ท้ายรถผมประมาณ4 ปีแล้วครับ
โอ้
4 ปีแล้วซึ่งมันก็ดีอย่างหนึ่งคือทุกอย่างมันได้ตกผลึกขึ้นมาหยิบเอามาอ่านมันก็มีอะไรเพิ่มเติมไปเรื่อย ไปดูกันนะครับผมนะฮะ เป็นความสนุกสนานความบันเทิงนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องอ้ำขอบคุณน้องอนันดาด้วยที่มาร่วมกันสร้างผลงานดีๆอย่างนี้ครับผม
ค่ะ
อ้ำฝากมั่ง
อ๋อฝากไปดูค่ะ
อันน่ะ
แค่นี้นะฝากไปดูนะต้องดูนะ
แค่นี้ค่ะ ค่ะต้องดูให้ได้ค่ะ